ที่สำคัญวันนี้วันคล้ายวันเกิดของเฮียสุทินของเราค่ะนะคะ เป็นคนที่ น่ารักนะคะแล้วก็เป็นคนที่เชื่อมน้องนุกน้องปายมาหาเรา อยากให้น้องๆ ร้องเพลงให้น้องหน่อยค่ะ
To you. Oh, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, happy birthday to you. Happy birthday พี่ทิน Happy birthday, Happy birthday. วันเกิดปีนี้อยู่เฟนเฟสขอให้พี่ทินมีความสุขมากๆเลย อวยพรก่อนเฮีย เฮียเฮียอวยพรดีๆ อวยพร อวยพรก่อน ไม่ก็เฮียยังไม่อวยพรเขาก็ยังไม่ให้เฮียเป่า อ่ะ อวยพรก่อนเฮีย
จะอวยพรอะไรอ่ะ
เขาไม่เฮียเป่า
อวยพรให้
ไม่รู้อยู่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ย
เลย
อธิษฐานเฮียขอโทษ อวยพรก่อนเฮียสัน
ให้อวยพรอวยพรได้ไง
เฮียก็พูดอยู่ ก็มีแต่คนอวยพรให้จะให้อวยพรยังไงมาสัน เฮียอธิษฐานเลยครับถ้าเฮียอธิษฐานเขาไม่ให้เฮียเป่าน่ะ
ไอ้นี่
เอาเฮียเฮียลองไม่อธิษฐานแล้วทำท่าเป่าดู ทำท่าเป่าดูเขาไม่ให้เป่านะ
อธิษฐานในใจดิ
อ่ะอธิษฐานใจ
เออ
ครับ อ่ะหลับตาหลับตา
ชอบแกล้ง ไอ้นี่
หลับตาเลยครับอ่ะ ขอให้ชีวิตนี้มีแต่ความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
ไอ้นี่มาสักทีนะขอร้องอะ
เฮ้ยเห็นเอามือออกไปอย่างนั้นอย่าบอกนะฮะ
ดับหมดแล้ว
To you.
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ให้ไปเอาเทียนออกอย่างนั้นนะอย่าบอกนะว่ากลัวทิ่มตาใครหรือเปล่า เฮียเฮียอยู่เฮียเฮียอยู่ตรงนั้นแหละ ไป ไปอย่าบอกนะ อ่ะ อย่างนี้ ปกติถ้าถ้าเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นเนาะวัยเดียวกันน่ะเพื่อนกันเขาจะแกล้งกันคือเอาเค้กปาหน้า แต่นี่คือเฮียเป็นเป็นผู้มีพระคุณแล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของเรา ให้เฮียกินส้มแล้วกัน อ่ะเฮียกินส้มครับ กินส้มเลย กินส้มเลยเฮีย อ่าเฮียกินส้ม ฮะ อ่ะ อะไรนะเพื่อน
เป็นเป็นพ่อก็เดี๋ยวนั่งยองๆแล้วก็ปะได้
เพราะว่าอันนี้ เอช บี ดี เจ้าพ่อ อันนี้ไปปากก่อนเดี๋ยวถือให้อาปากก่อน
ไม่รอดนะคะ ไม่รอด <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวให้น้องนุกกับน้องปายร่วมอวยพรให้กับเฮียสุทินของเรานะคะ
ครับ อ๋อไม่ต้องเช็ดโอเค วันนี้เฮียเปลี่ยนสีมันสีทนได้ ครับอ่ะเดี๋ยวหนูขออวยพรก่อนแล้วกันนะ นะครับก็ ในวันเกิดปีนี้ ขอให้ อ้าวสงบกันก่อน เอาไปอวยพรก่อนแล้วกัน ไม่ถือให้ไปอวยพรก่อนไป
ครับผม
คอยอวยพรมันบ่มีคนฟังคอยว่างั้น เออ
ในวันคล้ายวันเกิดเฮียสุทินในปีนี้นะครับ ก็ขอให้เฮียสุทินมีความสุขมากๆ สุขภาพขอให้แข็งแรงแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วย อย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับเฮีย เฮียเฮียเฮีย พี่ทิน ในวันคล้ายวันเกิดพี่ทินในค่ำคืนนี้ครับ วันนี้ดีใจมากที่ได้มาร่วมฉลองวันคล้ายวันเกิดกับพี่ๆทุกคน ถือว่าผ่านไปอีกหนึ่งปีแล้ว แก่แล้วนะ อย่าเดินทางบ่อย เพราะว่าเห็นเดินทางด้วยรถตู้รถตลอด ต้องดูแลรักษาสุขภาพมากๆนะครับ ก็ขอให้เฮียรวยๆ การไหนที่กำลังจะทำอยู่ก็ขอให้รุ่งเรือง แล้วก็ ทำมาค้าขายขึ้นแล้วก็เฮงๆตลอดไปตลอดปีตลอดไปครับขอบคุณครับ
ครับ อ่ะไปมอบให้เฮียก่อน เอ้าเออเออเออพี่ปอพี่ปอมา อ่า
ช่อดอกไม้
อย่าปะหน้าเฮีย เอามอบก่อนถ่ายรูปครับ Happy Happy Birthday Happy เฮียหันมาเยอะๆมือลอด เดี๋ยวอวยพรก่อน ครับ แพ้ขเมิด ครับขออวยพรให้เฮียนะครับจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเฮีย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  เฮีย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  ครับขอให้เฮียมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับร่ำรวยร่ำรวยขอให้ มีแต่ความสุขมากๆทั้งกับครอบครัว ขอให้เฮียมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย
เฮียอยู่ทางนี้เฮียอยู่ทางนี้
จงเป็นร่มโพล่มไทร
เฮียอยู่ทางนี้ครับ
อ้าวอุ้ยลืมได้ไงว่าเฮียอยู่ตรงนั้น โอ้โหสตรอเบอรี่ ครับ ขอให้ ก็จริงๆก็ไปไปก็อวยพรไปหมดแล้วก็น้องชายคนนี้ก็มีความเป็นห่วงเฮียนะครับเรื่องการเดินทางเรื่องการพักผ่อนด้วยนะครับก็ขอให้เฮียนั่นแหละรวมๆเฮียเฮียเฮีย โอ้ยไข่กูอวยพรก่อนแน่
ผมอยากให้เฮียยืนอยู่เฉยๆสตรอเบอรี่จะตกครับ
เอา เบิร์ดแล้วล่ะเอาให้กูมอบซะ เฮียเฮีย เฮียเดี๋ยว เมื่อกี้หนวดเนียถู
ไม่ได้ตก
ไปไป เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันตกวะ ลองดูที่
อ่ะพี่
โอ้โหหนวดเฮียว่ะเมื่อกี้อ่ะมอบก่อน นี่ครับเฮียอ่ะนุ้งมีไอ้นี่มาด้วยไอ้ปฏิทิน เฮียนุ้งมีปฏิทินมาด้วยแต่ว่า
หมดละ
อ้าวมีปฏิทินมาด้วยแต่ว่าของไปเดี๋ยวไปน่าจะเอาตามหลังมา
ไม่ครับเฮียซื้อ
พูดอะไรนะพูดอะไรนะ
สั่งจองได้ครับที่เพจ ซี เอ็น พี Entertainment ครับ
ครับ งั้น ให้เงินไหมเนี่ยเฮีย โอเคเอาเดี๋ยวนุกถือช่วย
ได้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 เดี๋ยวร้องไห้แป๊บนึง โอเค อ่าถ่ายรูปรวมก่อนแล้วเราจะร่วมร้องผลงานเพลง ไปด้วยกันครับ ฮึบฮงฮึบฮงฮึบลงไป เอ๊ะ
ของแก้มเฮียของแก้มเฮีย
โอ้ยทำไมเป็นเค้กอย่างเงี้ย